ครับสวัสดีครับ วันนี้ เชฟจอนก็จะมาพาทำ ซอสไอ้โทษทีหอยแมลงภู่ดำผัดซอสมะเขือเทศ อ่า homemade tomato sauce นะครับซอสมะเขือเทศปั่น ทำเองนะครับ หอยแมลงภู่ออสเตรเลียนะครับ วันนี้ เราก็จะมีการเตรียมว่าเครื่องเคียงก็จะมีพริกสามสี หอมแดงกระเทียม แล้วก็ มะกอกเขียวมะกอกดำนะครับ คือ black olive นะครับ แล้วก็ ใบโหระพาพริกแห้งอ่ะเริ่มต้นเราก็จะใส่ ใส่น้ำมันมะกอกไปก่อนนะครับ หรือว่า olive oil นะครับ แล้วก็ตามด้วย หอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะครับ ผัดพอได้กลิ่นได้กลิ่นหอมๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องแห้งไม่ต้องไม่ต้อง ไหม้นะครับ ไม่ต้องถึงเป็นเกล็ดแบบกระเทียมเจียวนะครับ เอาพอได้รสชาติกลิ่นหอมครับ ตอนนั้นเราก็จะใส่พริกสามสีไปนะครับ ใส่พริกสามสีไปแล้วก็มะกอกเขียวมะกอกแดงผัดไปลงไปเลยนะครับ ผัด ใช้ไฟค่อนข้างแรงหน่อยนะครับก็ไฟมาตรฐานนะครับ ผักมันจะได้กรอบๆเนาะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศ สดปั่นไปนะครับ เป็น homemade tomato หรือว่า tomato puree นั่นแหละครับ ใส่เข้าไปครับสองสามกระบวยเนาะปรุงด้วยเกลือพริกไทยนะครับ หรือว่าเราจะใส่ white wine ไปด้วยนะครับ นิดนึง ครับ เชฟก็ใส่จะใส่ white wine ไปหน่อยหนึ่งเนาะ ด้วยความรสชาติ หอมครับ เราใส่ใบโหระพาหรือใบไทม์ลงไปด้วยได้นะครับ หรือว่าเป็น basil นี่ครับ นี่หอยแมลงภู่ดำนะครับ หอยแมลงภู่ Black mussel ครับ Black mussel ออสเตรเลียครับ เมนูเด็ดเลยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่า เป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนหรือมารินาร่านี่ครับที่จะผัด จะมีพริกสามสี มี black olive green olive แล้วก็ caper ลงไปด้วยนะครับ มันจะออกรสมา เผ็ดนิดหน่อยครับ ใครที่ชื่นชอบก็เมนูนี้ก็อย่าลืมมาไปลองหัดทำกันนะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก แล้วก็ผัดไป แล้วก็ปรุงแล้วก็ทำให้มันร้อน ปิดฝาไปนิดนึงก็ได้นะครับ นี่เราก็จะเริ่มลงจานจัดจานแล้วเชฟก็จะจัดจัดจานแล้ว ครับ เป็นเมนูที่คนนิยมชมชอบกันอยู่นะครับณปัจจุบันนี้ Black Mussel ครับ Homemade Tomato Sauce นะครับนี่เชฟก็จะ ราดด้วย ซอสที่เราผัดนั่นแหละครับเราคือเมื่อ หอยเราไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ เข้ากันแล้วก็ซอสมันจะอยู่นั่นเนาะแล้วก็มาราดข้างบนอีกรอบหนึ่ง เพื่อความสวยงามครับ ทำทานเองที่บ้านก็ได้ครับ ทำทานได้ทำขายดีนะครับ เชฟก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้นะครับ นี่ก็โรยใบพัสลีนะครับ ใบผักชี ก็ตกแต่งด้วยมะนาวเหลืองนะครับ สองสามชิ้นนะครับ เพื่อความสวยงาม อาหารหน้าตาดีเรามีชัยไปครึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เชฟจอนพาทำครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เชฟก็จะมีอะไรมาแชร์กันใหม่ครับ สวัสดีครับ โชคดีมีแฮงเด้อ